ออกตัวไหน สิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีเก้า นะครับมีเก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์ผมว่าเอาล้านผมอยากว่าเอาล้านนึกว่าเก้าว่าครับหลายคนเก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับยังไรอีกอยู่เลยเฮ้ยมันมีเศร้าเศร้าเศร้า คนมาด่าอยู่เสื้อดำเกือบ เกือบเบอร์มานะ กำลังอยู่ดีใจนะครับอ่ะเลขมีเข่ามีหลุดนะครับเนาะเขาโมโหว่าเลขออกตัวไหน สิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีเก้า นะครับมีเก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์ผมว่าเอาล้านผมอยากว่าเอาล้านนึกว่าเก้าว่าครับหลายคนเก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ ความน่าจะเป็นเก้าผมบอกไว้เลยว่าเด่นมากแล้วปีหน้าเป็นปีมะโรงหมายถึงปู่เลยหมายถึงงูใหญ่งูใหญ่เลขมงคลก็คือเลขเก้า แล้วซึ่งเก้านี่คืองูใหญ่บริวารปู่ก็คือเจ็ดกับหนึ่งนะครับเป็นเลขงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าสิบเจ็ดมกรา เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหกเก้าสอง งวดนี้ผมไม่มีเลขแปลก คือผมไล่เก้าเลยมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองมีซ้ำนี่ครับสี่คู่
แขนมา
นะครับเนาะอ่ะ เม็ดเดียวเราก็คือเก้าหนึ่งสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหกนะครับ
นะครับหลายคนว่าเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดออกไปแล้ว
เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งหก
คือให้อีก ซีซีมันกับหัวก็ออกมือว่านมือก้อนนี่ครับแม่นบอ มันออกไปเลขเก้าสังเกตเบิ่งว่าเก้าหนึ่งกับหัวก็ออกออกแล้วออกสี่หกก็ออกเลขเก้าซีซีนี่ที่ผมบ่เอานี่มันก็ออกวางซีซีหกกับซีซีล่างนี่ไหมครับวางอัน วางสิบหก สิบหกสิบหก สิบหกตุลาอ่าสิบหกตุลาครับงวดนั้นผมให้ถือเด้ซีซีหกกับซีซีล่างนะนะครับ กะ ผมคิดว่า ผู้ให้ผู้น่าจะให้สามตัวปีใหม่เลยเก้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมมักที่สุด
เก้าหนึ่งเจ็ด
อ่ะสิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับใครชอบเก้าอะไรได้หมดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ผู้ใดที่ซื้อหยังก็ได้หมดนะครับกะเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหก เก้าสอง อ่าผมเอาเก้าสองไว้ไว้ตำแหน่งชอบ
เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าสอง
นะครับสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหกใครจะตัดหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเล่นก็ได้นะครับอยู่
เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งหก
ช่วงท้าย ส่วนเลขธูป เลขธูปผมแต่งผลไม้มามือแรงเขาไปซื้อของอยู่ผมสิจุด แล้วถ้ามันตรงกันเขาก็จังอัดครับเขาตอนนี้เขาว่าหูว่าเลขธูปเขาขึ้นยังนะครับปลาทู แล้วก็ ปลาทูครับหมา กะถ้าเลขธูปเขาชนกันอีกก็แปลว่าปู่จะยืนยันเองว่าเลขมาอย่างแต่ว่าบ่ขั้นฝันอยู่ งวดก้อนน่ะมือแรกก็ฝันเลยว่าพี่น้อยไม่ยกมือสิ ผมก็ยืนยันให้ว่ามีสีนะครับหลายคนว่ามีบ่สีกับมีนะครับสีมีสองโตนะครับส่วนงวดนี้ต้องฝันเห็นกุ้งเด้อมันยังสิได้เก้าหนึ่ง งวดนั้นฝันเห็นบักกุ้งเห็นว่ากุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะไปถือเก้าหนึ่งน้ำผมเนี่ยอยู่นี่ โอ้ ตัวยงตัวนี่ นะครับได้หลายบ่งวดนั่น โอ้ลอตเตอรี่สี่คู่นะครับเนาะ ต้องฝันเห็นบักกุ้งเด้อยังสิได้เก้าหนึ่งอีกนะครับ อ่ะ กะ เดี๋ยวจะเปิดดวงให้นะครับเบ้าโดนผมก็สิเป็นลมนะครับหลายคนก็สิเป็นลมสิได้เดินทางกลับไปเข้าดาวเนาะครับเนาะ กะขออวยพรให้งวดนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับเด้อถ้าผมมีบุญอีหลีกับพาพี่น้องถือสามตัวนะครับเด้อ
สาธุสาธุ
อ่ะเดี๋ยวเราจะ มีไผถามอย่างบ่ ครับเดี๋ยวจะพาไหว้ปูไหว้ปูเสร็จจะสวดเปิดดวงข้อหัวข้อหัวก็ย่างออกได้เลยผู้ใดจะถ่ายรูปก็จังวนมาใหม่ละมาตั้งแถวสองแถวละถ่ายรูปเนาะครับเนาะ
น้อยน้อยน้อย มีน้อยมาเว้ย
อาจารย์มีหน่อยไหมครับ
น้อยไม่มีครับ
วันนี้
ยังไม่เอาดีกว่า
ไม่มีแรง
ครับแมนบ่มีเรื่องอัน
อาจารย์เหนื่อยอยู่นะครับอาจารย์เหนื่อยอาจารย์ไม่มีพลังนะครับ
มันบ่เข้าไหม อ่า ไม่ไม่
ท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้
กะล้อนี่
เป็นตัวเลขแนวทางชุดเต็มของอาจารย์นะคะ
ล้อเลขธูปมือแรงผมจุดแล้วเขาก็ล้ออย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวผมจะค่อยๆร้อยปล่อยถ้าเลขธูปมันชนกันอีก เขาก็อัดได้เลย ปล่อยเลขธูปขึ้นในจุดนี้ล่ะงวดเมื่อกี้ธูปปู่กับอุตส่าห์ขึ้นสี่ห้าให้เขาสิว่าสี่ห้ามันว่ามีกับบ่ได้มันเหมือนมีอยู่ตอนไปคู่ที่เขาบ่ได้เงินนะครับ
ร้อยปล่อยนะครับ ปล่อยไปไม่ได้นะครับ
แต่ก็จำไว้ว่าเลขวิ่งตัวเดียวเขานี่
ลอตเตอรี่ ขึ้นราคา
แม่น ในประเทศตอนนี้นะเจ้าผมเลยที่โอที่พ่อพลาดเลขวิ่งเลยนะครับไปไล่เบิ้ง ไปนับเบิ้งเลยตั้งแต่หนึ่งกรกฎามานะครับบ่พลาดพลาดงวดเดียวคืองวดที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนะเขาเขาเม่นด่าผมว่าศูนย์พ่อมึงบอก <laughs> โอ้ย งวดนี้เขาก็กำลังสีดาตอนนี้ตีอยู่เขาก็เลยมาด่าแบบไหนครับทูทูทูอย่ากวนมูลูกจู ไหนลูก ปูขาดก้นครับปูแต่เขาอยู่ดอกเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ เอาอะไรดีพี่หรอเก้าหนึ่งเฮ้ ซ้อมอีกแล้ว เดี๋ยวพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจนะครับตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ภูเจมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ภูเจมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทาอนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ สันทปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอเอาพรขอเอาในปีใหม่ขอเอาเงี้ยวๆอย่าเอาตัน
ได้ทักษิณบุรบัตขอให้มีโชคมีลาภเด้อหรือว่า บ่าวทัก ศิษย์อาจารย์น๊อตตี้เด้อครับเด้อปูเด้อขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยเด้องวดหน้าถือหลายคนนี้เด้อปูเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ถ่ายรูปไว้ เอาปะ ท่านอาจารย์มาครับนี่ได้ตอนผมสร้างสำนักเราบวชเรามาเจิมให้ได้เนี่ยนะครับ ว่าละอาจารย์พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนี้กินแล้วแตกแล้ว ถือเลขเนี่ยถามผู้นี้แล้วถือเลขดูหลายนะผมบอกให้ฟังเลขเขาแล้วรูดเอา รูดทุกงวดครับผิดงวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกา ผิดงวด ผิดผิดสองหรือผิดงวดอ่ะ อ่าทักทายนะครับผมมือใส่กล่องเด้อนี่ล่ะผู้ที่ด้วยหลังปีใหม่นะครับเด้อ นะครับเราวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเขาดาวนะครับ วันนี้อาจารย์แจกของขวัญปีใหม่ให้แล้ว เฮ้ยสามสิบเอ็ดธันวาโอ้ย อ้าวหลงหลงครับ เอาเอาอะไรดีเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเฮ้ย เอา ห้ามกลับเฮ้ยอย่าลืมกลับ
เอาเก้าซองก็ได้จาน
เก้าสองกัน